เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้พูดคุยกันเรื่องของการค้นพบพืชชนิดใหม่ของโลก สองสายพันธุ์ด้วยกันคือขี้อ้นกิ่งดำกับม่วงสีอุดรเป็นอย่างไร เดี๋ยวพูดคุยกับศาสตราจารย์ประนอมจันทรโณทัยนะครับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ ชุด box set ซึ่งเป็นไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับและถ้าหากว่านำไปเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับร้อยละ สองจุดหนึ่งเจ็ด หมดเขตรับฝากวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับก็เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนนะครับซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดแปดห้า หรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยจะเท่ากับร้อยละ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสิน ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับหมดเขตรับฝากวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้คำถามคือว่า ดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดแปดห้า เนี่ยถ้าเกิดเอาไปเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำจะอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่นะครับจะอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ ทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยว แล้วก็ส่งคำตอบมาใน inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้รับรางวัลโล่เกียรติยศ ไอ ที เอ Award สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งเป็นรางวัลที่จัดขึ้นสำหรับหน่วยงานที่มีคะแนนผลการประเมินสูงสุดของกลุ่มรัฐวิสาหกิจ ด้วยคะแนนที่ธนาคารออมสินได้รับมาคือ เก้าสิบแปดจุดเก้าหก นะครับอยู่ในระดับผ่านดีเยี่ยมสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของรัฐวิสาหกิจที่เข้าร่วม รับการประเมินซึ่งมีอยู่ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด หน่วยงานด้วยกันนะครับเป็นการ รับรางวัลจากสำนักงานปปช.แล้วก็ยังได้รับรางวัลประกาศ ประกาศนียบัตรเกียรติคุณ ไอ ที เอ Award สำหรับหน่วยงานที่มีผลการประเมินผ่านดีเยี่ยมอีกด้วยนะครับซึ่ง นับได้ว่าเป็นเกียรติของธนาคารออมสินในฐานะที่เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงการคลังที่มีความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจด้วยหลักธรรมาภิบาล มีการกำหนดนโยบายการกำกับดูแลกิจการที่ดีประมวลจริยธรรมและจรรยาบรรณนโยบายป้องกันและปราบปรามการทุจริตนโยบายป้องกันความขัดแย้งทางผลประโยชน์และประกาศเจตจำนงสุจริตรวมถึงประกาศนโยบายไม่ให้ไม่รับกระเช้าของขวัญหรือว่าสิ่งตอบแทนรูปแบบใดๆกับผู้บริหารพนักงานและก็ลูกจ้างของธนาคารออมสิน ตลอดจนผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียของธนาคารด้วยนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมนะครับได้จัดโครงการที่ชื่อว่า Easy Pass New Member เปิดประสบการณ์สดใหม่ให้คุณนะครับโดยผู้ใช้บริการทางพิเศษที่ไม่เคยเป็นสมาชิกบัตร Easy Pass หรือลูกค้าใหม่แล้วสมัครสมาชิกบัตร Easy Pass ในระหว่างวันที่หนึ่งสิงหาคมถึงวันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับแล้วก็มีการใช้บริการทางพิเศษโดยชำระค่าผ่านทางพิเศษด้วยบัตร Easy Pass เป็นมูลค่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทนะครับภายในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยจะได้รับเงินคืนลงไปในบัตรมูลค่าห้าสิบบาทนะครับโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ประการแรกยอดชำระค่าผ่านทางพิเศษจะนับเฉพาะทางพิเศษในความรับผิดชอบของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเท่านั้นนะครับประการต่อมาจำนวนสิทธิ์ตลอดโครงการมีอยู่ทั้งหมด สี่หมื่น สิทธิ์นะครับประการที่สามการประกาศผลผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะมีขึ้นในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประการที่สี่นะครับผู้ใช้บริการทางพิเศษจะได้รับเงินคืนภายในวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษหรือว่า Access Call Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งห้าสี่สามสอบถามได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Access Portal ก็ได้นะครับเพื่อตรวจสอบยอดเงินคงเหลือแล้วก็การใช้บัตร Easy Pass สามารถรับข่าวสารโปรโมชั่นและสิทธิประโยชน์รวมทั้งสามารถขอความช่วยเหลือฉุกเฉินหรือว่า เอส โอ เอส ได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับ ศาสตราจารย์กิตติคุณพิรงรองรามสูตรกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทชนะครับได้เสนอให้รัฐบาลกับภาคประชาสังคมร่วมมือกันในการเจรจาให้สำนักข่าวที่มีคุณภาพของไทยเนี่ยสามารถ ปรากฏอย่างโดดเด่นบนแพลตฟอร์มดิจิทัลแล้วก็มีการกล่าวอ้างถึงอย่างเหมาะสมในยุคโซเชียลมีเดียนะครับโดยระบบการทำธุรกิจของแพลตฟอร์มที่ต้องใช้ อัลกอริทึมและก็ให้ความสำคัญกับยอดคลิกและการมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบมากกว่าคุณภาพของข่าวและความถูกต้องหรือความครบถ้วนของข้อมูลนะครับ ดังนั้นจะมีข่าวลวงและก็เนื้อหาที่ส่อไปให้คลิกมากมายนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยกระแสที่ผู้บริโภคนิยมรับข้อมูลข่าวสารผ่านแพลตฟอร์มมากขึ้น สำนักข่าวต่างๆในสื่อดั้งเดิมจึงต้องย้ายฐานไปเข้าสู่โลกออนไลน์แล้วก็อาศัยพื้นที่บนแพลตฟอร์มยอดนิยมระดับโลกอย่าง YouTube หรือว่า Facebook และต้องไปอยู่ภายใต้กลไกการแพร่กระจายเนื้อหาของอัลกอริทึมนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับเรื่องราวของการค้นพบพืชสายพันธุ์ใหม่สองสายพันธุ์ด้วยกันคือขี้อ้นกิ่งดำและก็ม่วงศรีอุดรที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรไปพูดคุยกับ ศาสตราจารย์ประนอมจันทรโณทัยคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับ
กับกับอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยสิครับไปเจอสองพันใหม่ได้เจอพร้อมๆกันหรือเปล่าฮะอาจารย์ฮะได้ยังไงฮะ
ไม่ครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมอยากชี้แจงนิดนึง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ผมอยากให้ใช้คำว่าสายพันธุ์ใหม่นะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าดีฮะ
ต้องคำว่าพืชชนิดใหม่ครับผม
ครับคือมีอยู่แล้วถูกไหมฮะ
คือไม่ใช่คือคำว่าสายพันธุ์เนี่ยมันเป็นระดับต่ำกว่าชนิดเนาะ
อ๋อ
แล้ว แล้วพอเราเราก็สับสนกันว่า
อ่าอ่าดีครับดีครับ
สาย สายสายพันธุ์ธรรมชาติกับสายพันธุ์ปลูกต่างกัน
ฮ่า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 
เช่นการเราเจอมะม่วงเนี่ยนะ
อ่าครับ
มะม่วงอกร่องเนี่ยจริงๆคือต้องเรียกว่าพันธุ์ปลูกอกร่องแต่เราก็ประหยัดคำใช้คำว่าแต่เราจะใช้คำว่าพันธุ์อกร่องใช่ไหมครับ
พันธุ์ปลูก อ๋อ ครับ
ทีนี้ไอ้พันธุ์ธรรมชาติจริงๆเนี่ย มันเป็นเรื่องของธรรมชาติมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเราเรียกว่า
ฮะ
พันธุ์นู่นพันธุ์นี่นะครับ
ครับ
บังเอิญ เราเราไม่พูดคำว่าพันธุ์ปลูกมันก็เป็นพันธุ์เลยสับสนกัน นะครับจริงๆคนนี้คือตอนนี้เราพูดถึงเรื่องชนิดเนาะ
ชนิดดีกว่าอ่า
พอดีเออที่คุณ คุณวีรพัฒน์พูดถึงเรื่องพบพร้อมกันหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะต้องเล่าประวัตินิดนึง
ครับครับ เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะอาจารย์
คือพืช ขี้อ้นกิ่งดำเนี่ยคำว่าขี้อ้นนะมันก็เหมือนกับว่า ลักษณะของผลมันเป็นฝักมันคล้ายๆกับขี้เป็นพูดง่ายๆขี้ของละมูลอ้นนะครับ ยาวๆมาเนี่ยแล้วมี
ภาษาอีสานไหมฮะอาจารย์
เป็นภาษาพื้นของไทยนี่แหละขี้อ้นนะครับครับทีนี้
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
นี่จะครบห้าปีพอดีสิบสิงหาปีหกสองเนี่ย
ครับ
เราไปสำรวจพันไม้ นะครับถือว่าเป็นมันสำคัญจริงๆเพราะว่าวันนั้นเราเจอชนิดใหม่สามชนิด
ครับ
ด้วยกันบริเวณใกล้กัน คือมีเด็กมหาวิทยาลัยอุบลนะครับมาฝึกงานกับผมเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ
แล้วเขาเจอพืชชนิดหนึ่งเราจะไปตามพืชชนิดหนึ่ง ทางเข้าน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ
สร้อยสวรรค์
ที่อำเภอโขงเจียม
อุบลอืม
อุบลครับ จริงๆเราต้องการไปไปหา ขี้อ้นชนิดหนึ่งที่ใบค่อนข้างกลม ซึ่งเราเราผมตั้งชื่อไปแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับว่า
ครับ
เป็น Helitales thailandica ขี้อ้นใบกลม
อืม
ทีนี้พอเราเจอเสร็จ ก็ตามวัตถุประสงค์เราก็ดีใจนะเจอตามที่ต้องการแล้วลงไปที่ลานหินลงไปน้ำตกเพื่อดูน้ำตกนะครับขณะที่ลงไปเนี่ย ต้องเลี้ยวทางขวาผมมองทางซ้ายแวบหนึ่งเข้ามาเลยว่าอันนี้ก็ต้องชนิดใหม่ขี้อ้นเหมือนกัน
อ๋อแวบเดียวเลยฮะอาจารย์
ทุกคนไปมองขี้อ้น ใครนะครับ
แวบเดียวเลยเหรอครับ
แวบเดียวคือมีความรู้สึกนะครับ
ฮ่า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 
มันมีหลายชนิดนะจริงๆนะ
ครับครับ
พอมองปุ๊บกิ่งมันดำพิเศษก็น่าเป็นชนิดใหม่ก็เก็บไว้ในใจเนาะ
อืม ฮ่าฮ่า
แล้วเราก็ขึ้นมาบน ลานหินก็ไปเจออีกชนิดหนึ่ง
อืม
อันนี้คือตั้งชื่อใหม่ว่าเป็นขี้อ้นลานหิน
ครับ
นะครับเป็นสองแต่ขี้อ้นลานหินกับขี้อ้นใบกลมเนี่ยผมตีพิมพ์เมื่อปี สองพันยี่สิบ
ครับ
ตีพิมพ์ไปแล้วนะครับทีนี้อันนี้เพิ่งมาตีพิมพ์เนื่องจากว่า ขี้อ้นกิ่งดำเนี่ยมันจะคล้ายๆกับขี้อ้นซึ่งเป็นตัวที่เรียกว่าเจอพบทั่วไปเราอยากจะ มีความมั่นใจตรวจสอบมากขึ้นนะครับเราเลยก็ตีพิมพ์ไปเป็นกิ่งดำนะครับขี้อ้นกิ่งดำนะครับอันนี้คือชนิดแรกนะครับที่ผมเตรียมเพราะฉะนั้นวันนั้นจริงๆก็คือสิบสิงหาปี
เออ อ่าครับครับ
ปีหกสองนี่แหละก็เจอสามชนิดใหม่พร้อมกันนะครับ
ครับ เป็นวันที่สิบสิงหานะฮะ
ครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเจอสามชนิดนะครับแต่เมื่อเราไม่ตีพิมพ์พร้อมกันนะครับ
ปีหกสอง ครับ อ๋อครับ วันที่เจอใช่แต่วันตีพิมพ์คนละวันกัน
ใช่ใช่ทีนี้
อืม
การยอมรับเราถือว่าวันตีพิมพ์สำคัญที่สุดนะครับ
ฮะฮะฮะครับ
นะครับ
ครับ
มันเพิ่งตีพิมพ์ปีนี้เองนะครับต้นมกรานี้เอง
อ๋อครับ ครับ
ครับ
ความสำคัญของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างอาจารย์ครับ
คือตัวนี้คือจริงๆมันก็เป็น ถ้าพูดทั่วไปก็เป็นไม้พื้นล่างของป่าเต็งรังหรือป่าเบญจพรรณนั่นเอง
ครับ
ยังไม่มีการศึกษารายละเอียดนะ
อ๋อ
เป็นองค์ประกอบเฉยๆว่าโอ้มันมันเจอพืชใหม่นะแต่พืชกลุ่มนี้เป็นพืชในวงชบานะครับเพราะฉะนั้นพืชเส้นใยเขาจะเยอะนะครับ
ชบา
เพียงแต่ว่าก็เป็นพืชขนาดเล็กเพราะฉะนั้นเส้นประมาณเส้นใยคงมีไม่มากพอเท่ากับพวกปอต่างๆนะครับ
ฮะฮะ
ทีนี้ อีกชนิดหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมครับ
สีอุดรม่วงสีอุดร
ม่วงสีอุดร อันนี้เป็นพืชในวงผักปราบคุณพิพัฒน์รู้จักหรือเปล่าวงผักปราบเนี่ย
เคยได้ยินนะอาจารย์เคยได้ยิน
ก็นึกถึง ต้นว่านกาบหอย หัวใจสีม่วง
โอ้แต่ละชื่อ
นะ
เชิญอาจารย์เลยครับ
ซึ่งเป็นพืช
<laughs> ไม่รู้จักเลย
ไม่ พวกนี้เป็นพืช หัวใจสีม่วงว่านกาบหอยหรือปีกปีกแมงทับเนี่ยพวกนี้มันเป็นไม้อินโทรดิวเข้ามานำเข้ามาปลูกเมืองไทย
ครับ อืม
นะทีนี้ เสียดายเนาะเราก็ไม่เห็นภาพกันเนี่ยนะครับ คือพืชนี้ ต้นเขาก็จะ ต้นที่เราเจอเนี่ยม่วงสีอุดรเนี่ยก็เป็นเด็ก นะครับ นักศึกษามมพะเยาทำวิจัยกับอาจารย์บุญช่วงซึ่งก็เป็นลูกผมอาจารย์บุญช่วง
ครับ
ทำวิจัยกันแล้วพบว่าที่เราเจอที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
อุดรอืม
ใช่ใช่ก็เลยตอนนั้นเลยตั้งชื่อว่า ม่วงสีอุดรนะตั้งชื่อไทยไว้ พอเราศึกษามากขึ้นเนี่ยเราพบว่ามีการกระจายพันธุ์ในจังหวัดเลย
ครับ
นะครับ ชลบุรีจันทบุรีนครพนมแล้วก็ที่ลาวก็เจอที่บริคำไซกับแขวงคำม่วนด้วย
ใกล้ๆกันนี่ฮะอาจารย์
ใช่ใช่เซ็นทรัลของลาวภาคกลางของลาว
เออ
นะครับ ทีนี้ ต้นเขาเหมือนกับว่า ก็ปีนป่ายนะคือตั้งตรงคงได้แค่ประมาณครึ่งเมตรนะเขาต้องปีนเลื้อยไปเกาะพันเลื้อยเนี่ย แล้วบังเอิญดร.บุญช่วงนำผลงานตรงนี้ไปเสนอเมื่อประชุมพันไม้พันธุ์พืชชาติ ของประเทศไทยที่ประเทศเดนมาร์กเมื่อวันที่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาสมเด็จพระเทพท่านเสด็จไปเปิดงานแล้วท่านก็ถามเลยว่า ลำต้นเหมือนไผ่จังอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าพืชเป็นกลุ่มพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็เห็นข้อปล้องชัดเจน นะครับ ในกลุ่มนี้
เนี่ยผมผมเปิดดูในในเว็บไซต์ของมอพะเยานะฮะอาจารย์เห็นแหมก็สีสอดคล้องเหลือเกินสีม่วงด้วยนะฮะเกี่ยวกับเกี่ยวพันกันไหมฮะอาจารย์
อันนี้ ใช่ใช่ ก็เลยตั้งเป็นสีม่วงนะครับ
เอาเหรอฮะ
สีสีม่วงเป็นสีสัญลักษณ์ของมอ รู้สึกจะเป็นพะเยาหรือไงเนี่ยใช่ใช่
พะเยา เนี่ยฮะเปิดมาหน้าเพจเขาก็มีแต่สีม่วงเลยแล้วก็ขึ้นชื่อว่าค้นพบพืชชนิดใหม่ของโลกม่วงศรีอุดรเลยอาจารย์
ใช่ใช่ดรบุญช่วงเป็นลูกศิษย์จริงๆดรบุญช่วงก็จะเก่งเรื่องพืชวงหญ้านะ
อืม อ่าครับครับครับ
บังเอิญทีนี้ เราเราตั้งชื่อเป็นเกียรติกับ professor Henrik Balslev เคยเห็นไหมครับเป็น
ครับ
Amicrotolytes balsleviae คือท่านเป็นตอนนี้เป็นหัวหน้าใหญ่โครงการพันธุ์พืชชาติของประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศ
อืม
ก็หาทุนจาก บริษัทเบียร์ว่างั้นเถอะคาร์ลสเบิร์กเนี่ยมา
ครับ
support โครงการเนี่ย โครงการนี้ก็ให้ประมาณสิบปีเจ็ดสิบห้าล้านเนี่ยซึ่งจะปิดโครงการนี้มันก็ปีนี้นะครับ
อืม
ท่านก็เลยให้ทุนพวกเราเฮ้ยผม ดรช่อทิพย์ที่มออุบลดรบุญช่วงเนี่ย ก็รับผิดชอบพืชในวงผักปลาซึ่งจะเขียนลงในหนังสือพันธุ์พืชชาติของประเทศไทย นะครับจะส่งเข้าภายในปีนี้แหละต้นปีหน้าก็น่าจะออกมาได้นะครับ
ครับ ครับม่วงศรีอุดรที่ผมสนใจที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่เนี่ยเอ่อมันไม่ได้มีเฉพาะที่อุดรธานีที่เดียวมันจะกระจายกระจายกันอยู่แถบนั้นเลยทำไมมันถึงกระจายได้ล่ะครับอาจารย์มันเดินไม่ได้นี่ฮะ
ใช่ ใช่ใช่คืออย่างนี้นะครับพืชเนี่ย ทุกชนิดนั่นแหละมันมีการกระจายพันธุ์นะครับอาจจะด้วยด้วยแมลง
อะไรสักอย่างหนึ่งอืม
ด้วยลม ใช่คนพาไปหรือติดสัตว์พาไปทำนองนี้นะครับ
อ่าครับ
ทีนี้จริงๆตอนมันเกิดเนี่ย มันมันก็เกิดกระจายอยู่แล้วบังเอิญเราไปเจอที่อุดรครั้งแรกนะครับ
อ๋อฮะ
เราคิดว่าเออมันคงเจอที่อุดรอย่างเดียวที่อื่นไม่มีนะเอาตั้งชื่อไทยไปก่อนละกันม่วง
เลยตั้งชื่ออุดรไปก่อน
ใช่ใช่เหมือนกับพืชที่ผมตั้งชื่อว่าเป็นเช่นขี้อ้นกิ่งดำเนี่ย
ครับ
ชื่อภาษาฝรั่งก็จะเป็น Hemiteles ubolensis
อ๋อมีคำว่าอุบลอืม
เราบอกว่าเจอ เจอที่อุบลจริงๆเนี่ยอาจจะมีที่กัมพูชาที่ลาวตอนใต้ก็ได้หรือที่เวียดนามก็ได้
ก็เป็นไปได้อืม
เป็นไปได้ครับแต่ว่าเรายังศึกษาไม่ครอบคลุมไงครับเราเพิ่งครั้งแรก
ครับ
มันต้องไปตระเวนดูอีกทีหนึ่ง นะครับ
อืมครับเพราะฉะนั้น
ทีนี้
เชิญเชิญอาจารย์ต่อฮะเชิญฮะ
เมื่อทีนี้การที่เราจะเจอเป็นพืชชนิดใหม่ได้ยังไงเนี่ยไม่ใช่เห็นปุ๊บแล้วเราก็บอกว่าเป็นนิวเนี่ยมันต้องมีการศึกษาพอสมควรนะครับ
ครับ
ก็ต้องมีความรู้พอสมควรเช่นสมมติว่าที่อ้นกิ่งดำเนี่ยบางทีเรามันจะมีหนังสือพันไม้พันธุ์พืชชาติที่เขาทำไว้สมมตินะครับพืชกลุ่มหนึ่ง เขาทำไว้เราก็เอามาดูว่า เขาเรียกว่ารูปวิธานนะเหมือนกับเป็นลูกเสือเนี่ย
อ่า
เดินไปทางนี้ไปซ้ายหรือขวาเอาไปทางขวาไปทางขวาไปทางซ้ายทางขวาทำนองนี้นะครับ ทีนี้ เราก็ต้องมีความรู้ในการดูพืช
ครับ
แต่อันหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่า สิ่งมีชีวิตมีความหลากหลายมีความแตกต่างมีความแปรผันตามธรรมชาติ
อืม
คือบางคนบอกว่าเอ๊ะผมเจอแล้วกิ่งดำแต่พืชทั่วไปมันกิ่งน้ำตาลเนี่ย มันชนิดใหม่ไหม อาจจะชนิดใหม่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืม
ต้องมีการศึกษารายละเอียดเนี่ยมากขึ้น
ครับ
นองนี้นะครับก็ใช้เวลา
อืม
ใช้เวลาครับผม
ครับแต่ดูๆแล้วอาจารย์ครับในบ้านเราน่าจะมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะไหมฮะอาจารย์ฮะ
เยอะครับจริงๆผมมาเพิ่งพิมพ์ไป
เยอะอืม
new new species เยอะแต่ไม่ค่อยได้ไปโฆษณาหรอกนะครับ ที่ที่เขาไปลงก็มีมออุบลกับมอพะเยาลงนั่นแหละผมไม่ลง
ครับตอนนี้ตอนนี้มีมีอาจารย์ที่เป็นนักวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยมีสักกี่คนได้อาจารย์นะ
ครับ นะพูดอันนี้เหมือนกับที่ผมไป present งานที่เดนมาร์กนะครับ
คุณผมสงสัยว่า คงมีอย่างอาจารย์ก็จะจบมาเฉพาะด้านของอาจารย์ถูกไหมฮะที่อาจารย์ทำวิจัยมา
ใช่ใช่ครับ
อืมแล้วก็เป็นศาสตราจารย์มันก็ก็ตรงด้านนี้แหละโดยตรงเลยเป็น expert ไปแล้วแต่ว่าแล้วคนอื่นที่เข้ามาเข้ามาเรียนเข้ามาอะไรพวกนี้มันจะมีเยอะไหมอาจารย์ฮะ
คือ ผมไป search ดู ส่วนใหญ่ลูกศิษย์ผมนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ใช่ใช่
คือตอนนี้ก็บอกว่าอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ย ประมาณสี่สิบสอง
สี่สิบสองนะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐเช่นกรมอุทยานศูนย์บริการเศรษฐกิจวว
อ่ากรมป่าไม้
อพวช
ครับ ครับ
รู้จักใช่ไหมครับ
ครับ
พวกนี้อีกสิบแปด
นี่คือปริญญาเอกเท่านั้นเลยนะฮะอาจารย์
เป็นประมาณ ครับหกสิบคนเนี่ยในหกสิบเนี่ย พอพอพอเราจบมาแล้วเนี่ยบางทีทำไปสักระยะหนึ่งก็จะเบี่ยงเบนไปทำอย่างอื่นเนาะ
อ่าครับ
หรือสอนอย่างเดียวไม่ทำวิจัยเนี่ย
ก็ได้ก็มี
ผมสรุป ผมสรุปในที่ประชุมวันนั้นว่าผมสรุปว่ามีจริงๆคือยี่สิบ
<laughs>
แล้วแล้วแล้วผมบอกในที่ประชุมวันนั้นนะฮะ ที่ฝรั่งประชุมหรือคนไทยประชุมเนี่ยว่าไม่ต้องถามนะครับว่า ผมมีเกณฑ์อะไรในการคิด
ฮะ
แล้วใครอยู่ในหนึ่งในยี่สิบ เพราะว่าอย่างเงี้ยคุณพีรพัฒน์สมมติบอกว่าคุณพีรพัฒน์ไม่ใช่อย่างเงี้ย
อ่ามันคือไม่ใช่
ไอ้คุณจบแล้วบอกอาจารย์อาจารย์บอกว่าไม่ใช่ทำไมไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวผมผมจะไม่ตอบ
ครับ อ๋อ
และไม่บอกว่ายี่สิบคนคือใครบ้างก็ไม่ตอบ
ฮะฮะ
แต่เรารู้ผมมีข้อมูลของผมนะครับ
ครับเอาเป็นว่าถ้าถ้าสมมติว่า
คือตรงนี้เนี่ย
อาจารย์อาจารย์นะผมสงสัยอย่างนี้ว่าถ้าเกิดสมมติเกิดหนึ่งในยี่สิบคนใครไปเจออะไรเข้าเนี่ยแล้วก็คุยกันอาจจะภาษาชาวบ้านเป็นกลุ่มไลน์กันก็เอาถ้าสนใจขึ้นมาอาจจะเป็นพันธุ์ใหม่ก็ได้อาจจะเป็นชนิดใหม่ก็ได้เหมือนกันตลอดเวลา
ใช่คือตอนนี้นะมีบางคนอาชีพหลักคือตระเวนหาต้นไม้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นนักพฤกษศาสตร์นะ
ไม่ใช่ด้วยเหรอฮะ
แล้วเขาก็ไม่ใช่แต่ความสนใจครับ
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
เขาก็จะหาพืชมาหาพืชมาให้เราดูเนี่ยเรามาวิเคราะห์เนี่ย บางคนก็บอกว่าตั้งชื่อให้เขาด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเอาตั้งได้ถ้าเขาเป็นคนเก็บมาให้เรานะ
ครับ
เราก็ยินดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็มีนะครับแบบนี้
อืม
แต่เขาบรรยายเองไม่ได้นะครับเขาจะเป็น
อาจ
คือเขารู้ว่ามันแปลกแต่เขาว่าแปลกแต่ว่าเรามองอาจจะไม่แปลกเพราะเรารู้จักรู้เยอะกว่าเขาไงครับ
ใช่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  มันก็ต้องปรึกษาหารือกันว่าใช่หรือไม่ใช่ยังไงแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการทางวิชาการต่อไปนะฮะอาจารย์ฮะ
อย่างเงี้ย ใช่แล้วยิ่งสมัยก่อนนะการพบพืชชนิดใหม่ต้องบรรยายเป็นภาษาลาติน
โอ้โห <laughs> ละตินเลยเหรอครับโอ้โห
สังเกตเลยว่า ใช่สังเกตเลยว่า ทางพืชเนี่ยมีการบรรยาย new พืชชนิดใหม่ออกมาน้อยมากช่วงหลังนี้เขาอนุโลมเป็น
อืม
technical term ได้ศัพท์เฉพาะได้
อ๋อครับ
ก็ดีขึ้นแล้วชื่อนี้ก็มีเพศนะครับ
ครับ
นั้นลาตินมันมีเพศชายเพศหญิงและไม่มีเพศ เพราะฉะนั้นการตั้งชื่อต้องชื่อสกุลเพศหญิง คำต่อมาก็ต้องเป็นเพศหญิงด้วยอะไรทำนองนี้สังเกตชื่อคำนะ
อ๋อครับ เหมือนฝรั่งเศสเลยฮะอาจารย์ภาษา
ใช่เพราะมันรากรากฐานมาจากลาตินไงครับ
อ๋อครับ
เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ
อืมมันก็จะยากขึ้นไปอีกนะฮะแหมฟังดูแล้วก็เหนื่อยแทนอาจารย์
แต่ว่าเอองานวิจัยพวกนี้มันก็ทุนวิจัยน้อยนะพูดถึงเพราะเมืองไทยไปเน้นนวัตกรรมเยอะ
ครับ นั่นสิผมถึงถามอาจารย์นะครับมีมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกี่คน <laughs> ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยอาจารย์
ตอนนี้ก็เลยเหลือน้อยนะครับทุนก็ยากนี่แล้วทุนที่ได้คือทุนคาลสเบิร์กของเดนมาร์กเห็นความสำคัญนะครับ
เหลือน้อย ฮ่าฮ่าครับครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ถ้าเกิดสมมติว่าเราได้ทุนอีกสักก้อนหนึ่งเนี่ยอาจารย์อยากจะขยายพื้นที่ในการวิจัยออกไปอีกไหมฮะ
ผมอยากทำนะจริงๆจริงๆเราถือว่าเราน่าจะเป็นผู้นำด้านใน mainland Southeast Asia นะ
ในนี้แล้วนะฮะอืม
ใช่ด้านนี้จริงๆเราเคยติดต่อที่พม่าเราไป
ครับ
มองที่มันเดเลกับยันดาวอนมหาวิทยาลัยยันดาวอนเนี่ย
ครับ
แต่บังเอิญก็เกิด ปฏิวัติของเขาภายในประเทศ
อ๋อ เราเข้าไปไม่ได้
คือเขายังคือเราอยากไปช่วยเหลือเขาเหมือนกันเพราะว่าพันไม้เนี่ย ไทยลาวเวียดนามกัมพูชาและพม่ามันกับยูนานอย่างเงี้ยมันใกล้เคียงกันนะครับ
นั่นสิครับ
คือตอนทุกวันนี้เนี่ย เวียดนามเนี่ยใช้หนังสือพันธุ์พืชชาติของไทยเป็นหลักนะ
อ๋อ
ลาวก็เหมือนกัน
ครับ
ตอนตอนตอนเราเริ่มต้นโครงการจริงๆเมื่อสักสามสิบสี่สิบปีเนี่ยเราใช้พันธุ์ไม้ของทางอินเดียเป็นหลัก British India
อินเดีย อืม
ได้เพราะอังกฤษมาทำไว้ไงครับ
ครับ
แต่ยังว่าแหละพันธุ์ไม้บางทีมัน บ้านเขามีบ้านเราก็มีบางครั้งเขามีแต่เราไม่มีก็ได้ใช่ไหมครับ
หรือเรามีเขาไม่มีก็ได้
ใช่ทีนี้ ประเทศไทยเนี่ย คือที่ตั้งของเราก็เหมาะสมนะครับ คือพูดง่ายๆภาคเหนือเราพันไม้จะคล้ายๆกับทางอินเดียพม่า
ฮะ
ทางอีสานจะคล้ายกับลาวเวียดนามกัมพูชา ทางใต้ก็จะคล้ายกับทางมาเลเซียทางพวก ทางใต้ไปเนี่ย
ครับ
มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่า cross road นะครับก็คือกึ่งกลางพันไม้มีความหลากหลายมีความเฉพาะ
อืม
เพราะบ้านเราก็มีพันไม้พืชที่มีท่อลำเลียงนะประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันชนิดครับ
อืม
ตอนนี้เราศึกษาได้ประมาณสักเจ็ดแปดพันชนิดเอง
โอ้ยังขาดอีกเยอะเลยอาจารย์
อีกเยอะครับ
ครับ
นะครับ
ครับเพราะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะต่อยอดในแนวไหนต่อเนี่ย
คือจริงๆ พวกนี้นะครับผมก็ จริงๆเราก็เสียแล้วเนาะ
ครับอ๋ออาจารย์เกษตรแหละอืม
เกษียณมาหลายปี ใช่ใช่แต่ว่างานหลักของผมเองผมทำพืชสกุลชมพู่ครับชมพู่ว่า
ครับ
อันนั้นเป็นสกุลที่ใหญ่มากมีประมาณเมืองไทยมีประมาณหนึ่งร้อยชนิด
โอ้โห
พวกพวกขี้อ้นเนี่ย เมืองไทยมีแค่สิบสองชนิด นะม่วงศรีอุดรเมืองไทยมีแค่สิบชนิดอย่างเงี้ยน้อยนะครับ
ครับ
ผลิตธรรมจริงๆผมอยากขยายไปทั้งเครือข่ายของ Southeast Asia นะครับจริงๆมีความหลากหลายมากแล้วอย่างหนึ่ง
อ๋อ
คือทำยังไงจะให้เด็กสนใจด้านนี้มากขึ้น
เนี่ยโจทย์ใหญ่เลยอาจารย์
ผมไปคือ ก็เป็นโจทย์ที่ผมไปพูดเป็น guest invited speaker เนี่ยไปพูดว่า เราจะสอน อย่างไรให้กับนักพืชศาสตร์รุ่นใหม่
อืม
ผมว่าอันนั้นไม่สำคัญเพราะเด็กชอบแล้วเนี่ย ทุกศาสตร์มันมันนำมาใช้ได้หมดแต่ปัญหาคือทำยังไงให้เด็กมาเรียนด้านนี้
อืม อืมครับ
นั่นแหละคือคือโจทย์ที่สำคัญเพราะว่าทุกวันนี้พอเข้ามาปั๊บเนี่ยเราต้องนึกถึงนะพอเด็กเรียนชีววิทยาเบื้องต้นนะครับศัพท์เฉพาะค่อนข้างเยอะ
อืมใช่
นะเรานี่ ครูเขาจะบอกว่าเมื่อไปนั่งท่องมาจริงมันก็ไม่ต้องท่องนะครับเราต้องสอนบางอย่าง ทำอย่างไรให้เด็กสนใจแล้วเด็กเขาก็จะไป ค้นคว้ามากขึ้น
อืม
อย่างรูปร่างของใบนะครับรูปร่างของใบเนี่ย ศัพท์เฉพาะสมมติมียี่สิบรูปร่างยี่สิบแบบ
ครับ
ผมสอนจริงๆผมสอนแค่สามแบบนะ
ครับที่เหลือฮะแต่
ที่เหลือมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวแล้วเด็กค่อยๆซึมไปในวิชา
อ๋อ
คือถ้าเราไปอยู่ตูมไปยี่สิบใครจำได้รูปร่างยี่สิบแบบเนาะ
อืม
ไม่มีใครจำได้แล้วมาอู้ศัพท์เยอะมาก
ยังมีวิชาอื่นต้องเรียนด้วยนะครับอาจารย์
ใช่ใช่แล้วอย่างหนึ่งที่สำคัญคือต้องพาเด็กออกภาคสนาม
ครับ
หลายมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้พาเด็กออกภาคสนาม
อืม
ซึ่งอันนี้มันมันไม่ไม่ไม่ถูกต้องเพราะว่าการเรียนในห้องกับภาคสนามเนี่ยมันต่างกัน
อืม อืม
คือไปภาคสนามเนี่ยจริงๆก็คือเด็กเรียนรู้การอยู่ร่วมกันเนาะ
ครับ
ไปไปด้วยกันไปศึกษาของจริงในธรรมชาติอย่างเงี้ยผมว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะ
ใช่ใช่
ก็ต้องเดินป่าทำนองนี้ที่เด็กรุ่นใหม่นะครับเนื่องจากว่า ก็มันมันจะมีสองกลุ่มด้วยกันเนาะกลุ่มหนึ่งก็คือทางเราเป็นเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพออกภาคสนาม
ครับ ครับ
กลุ่มหนึ่งเป็นเรื่องของ โมเลกุลชีวโมเลกุลคุณพิวัฒน์คงได้ยินชื่อนะเป็นเทคนิคแบบใหม่
ใช่ฮะ
เด็กส่วนใหญ่ก็จะมองว่าชีวโมเลกุลทำงานในห้องแอร์ ใส่เสื้อกาวใช้สมอง ส่วนความหลากหลายเนี่ยออกภาคสนามเป็นกรรมกรเหงื่อไหลไคลย้อย สกปรกใช้แรงงานต้องเรียกเด็กมาอบรมนะแบบนี้ผมก็เรียกเด็กมานะมาคุยว่า
ครับ อืม
ถ้าพูดถึงสองแนวเนี่ยจริงอยู่มีความสำคัญ
ฮะ
แต่คุณอยากจะมีชื่อเสียงด้วยความหลากหลายเนี่ยบ้านเราเป็นฐานอยู่แล้ว
อืมครับ
บ้านเราทรัพยากรธรรมชาติเยอะมากเลยพืชสัตว์สิ่งมีชีวิตเยอะแยะเรายังไม่ค่อยรู้จักกัน
ใช่ ครับ
แต่พอเราไปเรียนโมเลกุลาร์เราต้องใช้เทคนิคของเขาซื้อ
อืม
คือซื้อเอนไซม์จากเขามาในการวิเคราะห์อย่างเงี้ยแต่ส่งไปเกาหลีไปวิเคราะห์อย่างเงี้ย
ค่ะอาจารย์ฮะเดี๋ยวต้องขออนุญาตนิดนึงพอดีเวลาหมดนะฮะอาจารย์เดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ดีกว่า
อ้าวเหรอ
นะครับ <laughs> คุยกันเพลินเลยอาจารย์ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ได้ได้ได้ครับ
ครับสวัสดีครับศาสตราจารย์ประนอมจัน
ครับสวัสดีครับ
จันทรโณทัยนะครับ จากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมเฉลย อัตราดอกเบี้ยของเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนที่ธนาคารออมสินให้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า เทียบกับดอกเบี้ยเงินฝากประจำจะเท่ากับ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้กลับมาบอกกันว่าใครเป็นผู้โชคดีวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ไม่ใช่แค่ออมสินที่อยากขอบคุณนะคะ ยังมีป้าศรีลุงสมศักดิ์น้าสมใจ น้องตะวัน พี่แอด พี่แดง ที่ฝากขอบคุณมาด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ขอบคุณครับ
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 แค่เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เล่าสู่กันฟัง สัพเพเหระสารพัดเรื่องน่ารู้กับพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังข่าวเวลาบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง สิบหกนาฬิกากับอานนท์นันตาสุคนครับประชา